ของดีถนนหมายเลขสามนะครับ คนมุงกันเต็ม
ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ถนนหมายเลขสามนะครับ ที่ที่คนบอกว่าถ่ายรูปสวย
ต้องมาแบบหน้าที่มันไม่มีคนจริงๆอ่ะไม่ใช่วันหยุดอ่ะเออ
นี่ก็นี่ก็เป็นหน้าที่ไม่มีคนนะจริงแล้ว แล้วก็จอดรถยาก ของดีถนนหมายเลขสามนะครับ คนมุงกันเต็ม ก็คือไผ่ทอง
มารีวาน
คืออะไรอ่ะ
อากินโคน
เอา
อยากกินไอติม ใส่เครื่องไหมคะ
ไม่ใช่
ถอยถอยรถไปแล้วถอยเลย
We had we
ถอยเลยถอยเลย
my parents we had two Vespa,
ถอย
โอ
ถ้าซีวิกยังไม่หยุดมึง
้
but classic.
โดน โอเค
เอถึงแล้ว
ที่นี่คือ
ภูวิวสักอย่างภูวิวโฮมสเตย์
ไม่ใช่เลาะ
ไม่ใช่เหรอ
วิวภูเลาะภูวิว <laughs> ไม่รู้
ภูวิว
มันมีคำว่าเลาะด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน จอดรถข้างบนแล้วเราก็เดินลงไปข้างล่างจริงเราลงไปมาแล้วรอบหนึ่งให้ดูทางทางเดิน เป็นดินแดงลงไปอย่างนี้แต่วิวสวยมากเลยนะดูดิพระอาทิตย์ตกพอดีเลยอะไม่ใช่ตกพอดีตกไปแล้วอะหลังเขา
เลาะภูวิวโฮมสเตย์บอกว่ามีเลาะ
แล้วภูวิวโฮมสเตย์โฮมสเตย์บ้านเปียงซ้อ
บ้านเปียง
เมื่อกี้เนยมันลื่นแถวๆนี้ เราต้องเราต้องระวังในการเดินนิดนึง ที่นี่จุดเด่นเขาก็คือเดินลงมาจากถนนนิดเดียวก็ถึงแล้ว แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรใกล้ๆพวกเนี้ยหลังๆข้างหลังเนี่ยเป็นต้นกาแฟหมดเลยนะ
อืม
แล้วก็เหมือนตอนนี้เขาจะทำบ่อปลาที่เพิ่งทำหรือเปล่าไม่รู้ มีปลาตัวเล็กๆอยู่ข้างล่าง
มีถุงพลาสติกด้วย
อืมและนี่ก็คือบ้านที่เราจะนอนกันนะครับ มีบ้านคู่แฝดนี้กับหลังนี้
เนยที่เจ้าของเขามาแล้ว แล้วเขาก็ถอยกระบะลง
ปวดแผลเลยปะ
ผู้ประสบภัย
แม่ง ว่าสอบภัยทางทางอะไรอะทางบกไอ้เหี้ย
ใจเหมือนลมหน เดือนเมษา เหมือนว่าใจอ่อนล้าเก็บแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน
Still in time หมายถึงว่ายังไม่เน่าใช่ไหม ยังสดอยู่
Tomorrow morning I go, you hear me scream. I wake you up.
พรุ่งนี้พี่ยนจะกรีดอีก
นี่คือออเดิร์ฟแล้วก็รอหมูกระทะ
ใช่
อยู่ไหนเนาะมัน
หมูกระทะ
มันคือ
น้องเนยที่นี่ใช่ไหมที่เขาให้มาให้กินมาได้
ใช่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
พอไปถึง ก็ฟัง อีน้องคนงาม เข้าแรงแล้วกา น้องได้ยินก็ฟังลูกตามไป แล้วเอิ้นดอกไปน้อง สลายไปไหน
มาเจอ
วันนี้ค่ะ
อืมยังรีโมทด้วย
Something about you feels so different. Yeah, you mess me up inside. It's like your energy was kissing my soul back to life, was living. Now it feels like every part of me is dying.
บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มี
โคลาแฟนตาเป๊ปซี่บอมีเอ้ย
นี่คือ
พี่คะเมล็ดกาแฟเลือกได้ไหมอ่ะ
โอ้ยนั่น
อ๋อ ดริปชุดเท่าไหร่อะคะ อ๋อ
อันนี้ร้อนเจ็ดสิบเย็นร้อยสี่สิบอืม อืม
อุ้ยอร่อย อร่อย
อะไรหรอ
น้ำผึ้ง
เขามีน้ำผึ้งให้ชิมด้วยเหรอคะ
ไม่ค่ะ
ชาวบ้านเก็บ
ไม่ถ่ายละรูดไปละ
But you can try from us, eh?
นี่พวกพี่ซื้อมา
ชาวบ้านเก็บมา
อืม
Take me just the brownie away.
ว้า ว
อันนี้เอาอันนี้ด้วยนะคะ
สวยจัง
ได้ค่ะบราวนี่เนาะ
อันนี้ชิ้นหนึ่งอันนี้ชิ้นหนึ่ง
ได้ค่ะอย่างละชิ้นเนาะ
สวย
That is for
อันนี้อันนี้ของใครของน้องเฟิร์นเหรอ
มอคค่าเย็นหวานน้อย
Nee, for um one is for me.
น้อง เฟิร์น
Ah yeah, can นั่งนี้ฮะ
จะนั่งไหน
นั่ง
ใช่
ไปนั่งนู้นดีกว่า
ว่า เออ
ขอกาแฟ
เออ กินไปตรงนี้ อ๋อ
ได้ค่ะ ยี่ห้ออะไร
อยู่ฮะ นั่งนี้ดีกว่า
อุ้ย ใกล้ไปมึง
มันจะนั่งตรงนี้
นี่เอาไข่มาโดนหลังกูทำไม
ไม่ใช่ใครพอด
<laughs> เอาเหรอ
วิวเกือบจะดีแล้วนะคือมันมีสายไฟอยู่ เหมือนกรุงเทพเลย
ใช่ค่ะ
คือวิวมันสวย ขนาดจากที่พักอะที่พักยังมีสายไฟเลย
อืมติดแค่แบบ
ถ่ายรูปก็น่าจะติดสายไฟ
ดื้อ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 ปิดประตูแล้ว
อืม
Like this.
With wood on the floor what?
It feels like every part of me is dying. Yeah, you're gone without a trace. You left me where no one can find me. There's no sign of life out here. I scream and it goes silent. I fight.